Three, two, one.
สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวกระสอบหมวกนะฮะ
Uh-oh.
กระสอบหมวกตัวนี้นะครับในราคานะฮะ 9,000 บาทนะฮะ
Oh my god.
ว่าจะออกประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะใครที่เข้ามาแล้วก็ รับชมนะฮะว่าจะออกประมาณไหนนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไป
Oh yeah.
มาดูกันพี่ท่านนะครับเริ่มเลยนะฮะ มารีวิวให้ดูนะฮะส่วนท่านใดนะฮะที่อยากติดตามผมนะฮะอยากจะเข้ามาซื้อก็ติดตามทางเพจนะฮะพิมพ์นะฮะชื่อเพจผมเลยนะฮะร้านอินดี้วินเทจนะฮะ by บังลึกชื่อนี้เสียไม่ได้พิมพ์แค่ร้านอินดี้วินเทจก็เด้งขึ้นแล้วครับ นะฮะขึ้นแน่นอนนะฮะพิมพ์แค่ร้านอินดี้วินเทจนี่ลอยขึ้นมาแต่หัวเลยนะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่าจะออกประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใบแรกนะฮะน้ำเงินเทานะครับตัวนี้สวยนะครับตาข่ายหนาสวยงามนะครับใบนี้นะฮะ ได้อยู่นะครับถ้าขายก็ประมาณสัก130 150นะครับ พาเราไปซักจัดทรงนะฮะหรือพี่เข้าไปดูหน้าเพจผมนะฮะพี่ก็จะเห็นนะฮะว่าการรีดจัดทรงจะประมาณไหนนะครับนะฮะถ้ารีดจัดทรงปุ๊บหล่อเด้งๆเลยนะครับนี่นะฮะสวยอยู่พี่ นะครับ ยีนนะครับนี่นะครับเป็นยีนหลังตาข่ายนะฮะยีนหลังตาข่ายใบนี้โอเคอยู่มีครับเป็นฝุ่นเป็นธรรมดานะครับของหมวกทั่วไปอยู่แล้วนะฮะวินเทจมือสอง สภาพดีนะฮะแบบนี้ถือว่าสภาพดีมากนะฮะ ดูนะครับใบนี้รออยู่รออยู่นะครับถ้าขายประมาณ 300-400 นะครับอยากหล่อมากกว่าเดิมก็หาอาร์มมาติด
Uh-oh.
เฟี้ยวฟ้าวผมบอกเลยนะฮะอัปเดตราคาเราได้อีกนะครับ ทีมนี่ฮะทีมนะฮะเลเกอร์นะครับเป็นทีมนะฮะตัวนี้ไม่ใช่นะลอสแองเจลิสนะฮะคิงนะฮะใบนี้นะครับ LA สภาพพอได้อยู่งานนิวิล่านะครับคุณไปเดินบนช็อปมีแตะพันอยู่แล้วของนี้นะฮะ
Oh yeah.
แต่ถ้าผมขายเองก็ประมาณสัก 300-400 นะครับแล้วถ้ามีคราบเปื้อนฝุ่นเป็นธรรมดานะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับสภาพพอได้อยู่นะฮะสวยงามนะครับซักหน่อยอร่อยแน่นะครับนี่ก็ธรรมดาธรรมดานะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับสวยนะครับตัวนี้นะฮะ รออยู่รออยู่ผมรีวิวให้ดูนะฮะท่านใดจะติดตามผมก็พิมพ์ร้านอินดี้วินเทจเลยนะฮะ ขึ้นเลยครับผมนะฮะผมนี่ขึ้นเลยนะฮะ <laughs> นี่นะครับสวยนะฮะสกีรถนะฮะซักหน่อยอร่อยแน่นะครับ ของพวกนี้นะฮะ นะครับนี่ฮะของลูกนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก150ใบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ150นะครับลองดูก่อนนะฮะถ้าอยากจะเข้ามาซื้อขายผมก็เข้าไปดูไลฟ์สดผมได้นะฮะหรือติดตามหน้าเพจนะฮะมีเปิดประมูลหน้าเพจทุกวันนะฮะ เปิดประมูล0 บาทด้วยนะฮะอยากได้เท่าไหร่ใส่นะฮะลงท้ายด้วยเลข0นะฮะ นี่ก็สวยนะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับ มาแล้วฮะ bucket นะฮะใบนี้หล่อเลยนะครับ bucket ใบนี้นะฮะไว้ใส่ตกปลานะฮะ มีเสียงรถต้องขออภัยด้วยนะพอดีอยู่หน้าบ้านนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะฮะ <laughs> นี่นะครับได้อยู่ bucket 200-300มีเบิ้ลด้วยสัตว์ข้อมือค้างหรือไง นี่ฮะใบนี้สวย นะครับ นี่นะครับรออยู่นะฮะสนใจอะไรก็ ติดตามได้นะครับดูได้นี่นะครับคอสต้านะครับตัวนี้ก็200-300นะครับ สักหน่อยอร่อยแน่นะครับ ธรรมดาธรรมดานะฮะปนๆกันไปเปิดกระสอบเนี่ยคือการเราเปิดกระสอบเนี่ยเราจะมาต้องการงานหัวงานแพงอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะของพวกนี้เราต้องลุ้นนะฮะคือของพวกนี้มันมาปนกันหมดนะฮะจะได้หัวได้หางได้กลางก็ต้องลุ้นเอานะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะ แต่ก็เป็นธรรมดาของการเปิดกระสอบนะฮะ แต่มันก็พอไปได้นะครับเปิดกระสอบนะฮะเราขายของได้ทุกแนวเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะฮะ ลูกค้าเราจะเข้ามาหลากหลายแนวนะฮะทั้งงานหางานกลางสายแบรนด์วินเทจงานหัวคือเราสามารถขายได้ทุกแนวและลูกค้าก็จะเข้ามาหลากหลายแนวนะฮะ
Oh my god.
เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้เจาะจงไปแนวใดแนวหนึ่งนะครับ ถ้าเราขายแบบนี้เราจะได้ลูกค้าทุกแนวนะครับ นี่นะครับ bucket อีกแล้วนะครับ bucket พวกนี้ก็โอเคนะครับสบายๆ150 200 300นะครับของพวกนี้นะครับได้ราคานะครับ นี่ฮะใบนี้ครับสภาพดีนะครับใบนี้สภาพสวยมากนะครับสวยๆนะฮะ นี่เลยนี่เลยนี่เลยฮะนี่อย่างหล่อใบนี้ มีผมปลอมด้วยโคตรเฟี้ยวเฟี้ยวสุดแล้วใบนี้มีคราบเปื้อนฝุ่นตักเอานะครับ ลูกฟูกนะครับ ภาพโอเคอยู่นะครับดูดีนะครับดูดีมีสไตล์นะฮะสไตล์อะไรไม่รู้ นะครับได้อยู่ นี่มันสายน้ำปะเนี่ย นี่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 ครับรออยู่รออยู่สายน้ำนะครับน้ำอะไรไม่รู้ฮะ นะครับ NFL นะครับ ฝุ่นมันก็จะมีคราบเปื้อนเยอะหน่อยซักเอาหน่อยนะฮะ bucket อีกแล้วครับท่านนี่ bucket นะครับใส่ตกปลานะครับได้อยู่นี่ bucket เด็กนะครับนี่คิตตี้นะฮะ นี่ราคา3เหรียญ 3.99 เหรียญเหรียญละประมาณ
What?
33 ถึง 35 นะครับนี่ฮะ สวยนะครับใครมีลูกหลานก็เอาไปให้ลูกใส่ได้นะครับนี่เลยลายธงลายธง นะครับนี่ก็ประมาณสัก150 200ผมรีวิวให้ดูนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ อะไรเนี่ย ได้อยู่นะครับทีม Under Armour นะครับนี่ Under Armour บนช็อปก็ไปแล้ว 700-800 ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับแบรนด์
Oh yeah.
Under นะครับแบรนด์กีฬานะครับใบนี้รอบหัวใหญ่หน่อยนะครับ พอได้อยู่ถูๆไถไปนะฮะไถจนเกลี้ยงแล้วนะฮะ ธรรมดา นะครับ Cat นะครับใบนี้เป็น Cat นะครับ Cat ก็คือพวกเครื่องจักรกลพวกรถ แบ็คโฮนะฮะใบนี้นะฮะ Cat นะฮะใบนี้ก็ประมาณสัก150 200แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เราอยากขายนะฮะจะมีคนซื้อไม่ซื้อไม่รู้อ่ะ นี่ครับผมช่างครับผม ช่างมันครับผมไม่ใช่นะฮะทรงช่างเด็กนะครับใบนี้สวยนะฮะ ช่างเด็กช่างเด็กโทมัสนะฮะหรือเปล่านะครับสวยอยู่นะครับช่างเด็กช่างเด็กนะครับรอ โอเคนะฮะ กับราคานี้ก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะผมว่าหมวกก็ออกสวยอยู่นะครับนี่งานนิวีล่านะครับ สวยนะครับ รอเลย สายซิ่งนะครับตัวนี้เป็นสายซิ่งนะครับซับเวย์อะไรเนี่ยนะครับสายซิ่งนะครับนี่ป้ายแท็กซิ่งเลยนะครับโตโยต้าด้านหลังด้วยนะครับใบนี้อย่างน้อยๆนะต้องมี200นะครับอย่างน้อยๆมี200นะฮะ ได้อยู่นะครับนี่ก็เป็นทีมนะครับเบสบอลนะครับเบสบอลนะครับทีมออกเยอะอยู่นะเท่าที่ผมเปิดมาทีมเยอะนะทีมเยอะอยู่ bucket อีกแล้วครับท่านนี่ bucket ตัวนี้ฮะเป็น bucket แบรนด์ด้วยนะครับ bucket แบรนด์อย่างน้อยๆมี300ฮะใบนี้นะครับแบรนด์ตัวนี้นะครับมี300นะครับสวย นะครับ300แล้วแต่นะผมว่าสภาพดีมากนะใบนี้นะฮะอย่างน้อยมี300บวก นี่เรากำมะหยี่กำมะหยี่กำมะหยี่อาริโซนาฮะดูครับกำมะหยี่ครับใครสายกำมะหยี่ดูเอานะครับ สวยจริงครับใบนี้อย่างน้อยๆต้องมี500นะครับ500มีแน่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2ปีแล้วมี600-700
Uh-oh.
พันมีแน่ครับผม นะครับมีค่าเปิ้ลฝุ่นซักเอาหล่อเลยอ่ะ หล่อหล่อหล่อทุกใบอ่ะ Stihl นะฮะนี่คือเลื่อยนะ Stihl นะฮะสภาพก็เซอร์ๆหน่อยนะฮะธรรมดา อะไรวะเนี่ย นี่ทรง70อย่างรอทรง70นะครับใบนี้เฟี้ยว นะฮะเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว เสียงดังต้องขออภัยด้วยนะฮะเสียงดังขออภัยด้วยนะ แล้วฮะทีมหน้าบ้านนะครับ สภาพโอเคนะครับหมวกแต่ละใบนะครับนี่ผมมาคร่าวๆให้ฟังนะฮะถ้าอยากดูผมไลฟ์สดหรือว่าอยากดูผมขายของ อย่าลืมฮะ กด Facebook เลยฮะแล้วพิมพ์คำว่าร้านอินดี้วินเทจแค่ร้านอินดี้ก็ขึ้นแล้วที่จะเห็นคนหล่อๆยืนอยู่หน้าเพจนะฮะยืนหล่อๆ
Oh no.
อยู่นะฮะ
No, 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 no.
ขึ้นแล้วนะฮะ หรือติดตาม Facebook ผมก็ได้นะครับภาษาอังกฤษเลย LIK ครับ Lik HARIHA นะครับขึ้นแล้ว Lik Hareemao นะครับภาษาอังกฤษนะครับมี USA นะครับได้อยู่ได้อยู่ นะครับสภาพโอเคนะครับหมวกนะครับผมมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ทกโยอะไรเนี่ยมึงกูอ่านภาษาอังกฤษโง่ด้วยนะฮะนี่ครับ Under Armour ครับตัวนี้เป็นแบรนด์ Under นะครับโอ้ใบนี้สวยครับ
Uh-oh.
สวยครับผมสวยครับใบนี้สวยครับนะฮะป้าย Under เลยนะฮะสวยฮะสวยฮะ Under Armour นะครับโอ้ใบนี้หล่อเลยอ่ะอย่างน้อยมี300บวกอ่ะ
Ha ha ha.
คนช็อป800-900มีแน่ฮะเราขายเองก็ประมาณ200-300บวก สวยจริงครับสวยจริง นะครับสวยเลยแหละ สวยเลยสวยเลยนะฮะตัวนี้ก็แบรนด์นะฮะได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ นี่เราจะเป็นโดเรมอนนะ ฮะนี่
No, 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 no.
ใบนี้มีราคานะฮะใบนี้มีราคานะผมบอกก่อนนะมันมีสายเก็บนะฮะเขาสู้ราคาด้วยนะคนที่เก็บสายพวกนี้นะ เก็บสะสมนะพวกนี้นะเป็นของสะสม ได้อยู่ได้อยู่นะ บักเก็ตทหารอีกแล้วครับใบนี้ครับใบนี้ต้องมี300 250 300แน่นะครับไอแหกสวย หล่อเลยอ่ะ นะครับหล่อเลยหล่อเลย อะไรวะเนี่ย หล่อเลย ติงลี่นะฮะพวกสมัยก่อนก็เราปัง เรา นะฮะนี่นะฮะติงลี่ติงลี่นะครับติงลี่ติงลี่ อันนี้อะไรเนี่ยไนกี้นะฮะตัวนี้ก็อยู่ในยุค80นะ90นะครับไนกี้ตัวนี้เป็นไนกี้วินเทจเซอร์หน่อยนะครับไนกี้วินเทจนะครับตัวนี้นะครับ พอได้พอได้นะครับเป็นธรรมดานะฮะของหมวกนะสวยนะทีมเทอมนะฮะนี่ให้ดูคร่าวๆ3สีนะ200มีแน่นะฮะมีแน่แต่มีคนซื้อเปล่าไม่รู้ <laughs> มีแน่นะครับผมบอกเลยนะ300มีแน่ นะครับนี่ครับแบรนด์เบิร์นออกสวยอยู่นะฮะแต่หัวโดดมีเปล่าไม่รู้นะครับสวยอยู่สวยอยู่ นะครับหมวกแต่ละใบก็โอเค นะครับโอเคโอเคนะฮะใครโทรวะเนี่ยกำลังไลฟ์สดกำลังทำวิดีโออยู่ จะรีบโทรไปไหน อ่ะ ใบนี้นะฮะ คอสตานะครับอีกแล้วครับท่านนะครับคอสตานะฮะ สวยนะครับสวยทุกใบอะผมอะนะผมจะขายของผมก็สวยอะมันสวยจริงแหละพี่นะ โอ้มันออกได้อยู่นะครับ นะฮะนี่ฮะสวยอยู่สวยอยู่ ทีมอะไรเนี่ยบาสนะฮะทีมบาสนะครับอาดิดาสเป็นผู้ผลิตนะฮะอาดิดาสเป็นผู้ผลิตให้นะครับ อะไรกันนี่ไนกี้อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้ฮะแต่สวย นะแต่สวยอยู่ นะครับนี่ฮะหมวกมันออกสวยนะฮะ ยีนเนี่ยนะ ยีนอีกแล้วยีนเข้มเนี่ย นะ300มีแน่นะครับ นะครับ ยูแบทโปเซอร์หน่อยนะครับใส่ตกปลา นะครับนี่อะไรเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยจะตัวแพงเลยไอ้พวกฟอนต์ประมาณเนี้ยนะพอได้ราคาอยู่ นี่หมีอาโคล่าหมีโคล่านี่ <laughs> อย่างเกรียน อย่างเฟี้ยวเลยเนี่ยเป็นไง โอ้โหเดือดจัด นะฮะนี่ก็ไว้ใส่ตกปลาตีกอล์ฟนะฮะ นะครับได้อยู่ได้อยู่ นี่อะไรเนี่ย หมวกฟักทองนะฮะฟักทองนี่ก็หลายบาทอ้าวแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์ฮิปฮอป
Oh no.
นี่ครับพวกฮิปฮอปชอบใส่กันนะฮะพวกแบรนด์พวกนี้นะสวยอยู่สวยอยู่วันนี้หลายร้อยอยู่ นะครับ พูม่านะครับพูม่า ธรรมดาธรรมดานะครับ นี่เป็นยางยืด นี่ฮะ ได้อยู่ นะฮะได้อยู่ได้อยู่ไอสัตว์ได้ทุกอย่างอะกูอะ ได้หมด นะฮะกูทำได้หมด นะฮะสวยนะครับลายเฟี้ยวลายเฟี้ยว จ็อกเกอร์ว่าลายแค่จ็อกเกอร์เลย อาดิดาสสี fade หน่อยนะสี fade ก็คือสีจะซีดหน่อยนะครับอันนี้นี่อันนี้ฟอร์ดนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับผมไปไวนิดนึงนะเพราะว่าผมคร่าวๆให้ดูว่าเนื้องานออกประมาณไหนนะครับกับลูกแบบนี้ราคานี้นะฮะท่านใดสนใจติดต่อก็ เข้าเพจผมได้เลยนะครับร้านอินดี้วินเทจนะฮะ by บังลิกชื่อนี้เสียไม่ได้นะฮะ นะครับสวยอยู่ LA นะครับ LA LA นี่ฮะสวยนะแบรนด์พวกนี้นะป้ายคลาสสิกนะตะข่ายไอ้หลังตะข่ายด้านหลังมันจะตรงสวยนี่อะไรเนี่ยอเมริกาปะเนี่ยชัดครับ Made in USA นี่ฮะสวยงามครับลูกฟูกใบนี้นะฮะ200-300มีแน่นะฮะ นี่อะไรเนี่ยไรเดอร์นี่ NFL 4 5 4 3 400นะครับไรเดอร์ NFL นะฮะพอได้อยู่พอได้อยู่ แบทโปคลับนะครับนี่แบทโปนะครับแบทโปสายตกปลาโอ้โหเจียวจ้าวเลยเป็นไง โอ้วิ่งกันนะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเสียงดังนะฮะต้องขอโทษด้วยนะพอดีอยากเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะฮะ สายซิ่งนะครับ ซิ่งเลยมึงซิ่งซิ่งเลยซิ่งเลย นะครับนี่ก็สวยนะครับแบรนด์พวกนี้รออยู่รออยู่ นะครับ ออกสวยนะฮะ แต่ลูกนี้นะเท่าที่ผมเปิดดูจะไม่ค่อยมีหัวโดดเท่าไหร่นะก็จะมีพวกแบรนด์กลางๆนะแต่หัวโดดก็ต้องลองไปลุ้นอีกลูกหนึ่งนะแต่มันอาจจะมีก็ได้นะครับนี่ก็แบรนด์สวยนะฮะอาจจะมีก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้นะของพวกนี้ นะครับลายสวยๆนะครับนี่ นะฮะ นี่ นะครับหล่อๆนะครับพวกนี้ จอห์นเดียนี่ก็ 400แล้วนะครับ400นะครับ350
Oh no.
400 500มีแล้วนะครับใบนี้สวย นะครับ ได้อยู่นะของมันออกสวยนะเว้ยพี่ผมไม่อยากจะโม้หรอกนะเรื่องจริงว่ะ นะออกได้อยู่อ่ะ ออกได้อยู่อ่ะ จาเมกานะเราจะนั่งรถไฟไปจาเมกานะฮะนั่งขบวนรถไฟไปจาเมกากันนะฮะสายเขียว นี่อะไรเนี่ย bucket DC นะเกียนเนี่ย เกียนนี่ไหม สายทีมนะ ครับอะไรเนี่ย เอ้ย นะครับเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับสวยนะแบรนด์พวกนี้สวยสวย โอ้สายตกปลาครับใบนี้หล่อเลย300มี แน่
Oh no.
นะครับพวกนี้ก็เนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยติดองติดอาร์มไปนะครับได้ตังค์นะครับ นี่ครับ งานนิวิล่า นะครับนี่เมกาอะไรเนี่ยฮะโอ้โหปีกจะแทบจะหักไม่หักแล้วเนี่ย นะฮะนี่รอๆนะครับ เฟี้ยวๆสักหน่อยนะครับ อ้าวโทรทำไมเนี่ยแป๊บหนึ่ง เพื่อนผมนะ นี่ครับผมใบนี้ครับสวยงามครับสวยงามสวยงาม ฮะรออยู่รออยู่ สายซิ่งสายซิ่งนัสคาไปสายซิ่งไปนะ ทีมนะฮะเฟี้ยวฟ้าวนะครับนี่อะไรเนี่ยชิคาโก้วะเนี่ย คาโมนะครับได้อยู่นะของมันออกดีเรื่องจริงว่ะ พี่รัวแล้วกันน้องเฟี้ยวปะล่ะ จะโมอะไรว้าว Nike Bucket ว้าวตัวนี้บนช็อปอย่างแพง Nike Bucket ตัวนี้ Nike Bucket กอล์ฟครับดูอย่างรอโอ้ใบนี้มี3 4 400 500มี แน่
Oh my god.
บนช็อปใบพันบวกครับบนช็อปใบพันบวกนะ พันบวกแน่นอนนะฮะไม่ใช่พันแข้งพันขาตัวเองล้มนะพันบวก นะผมบอกเลยนะใบนี้สวยมาก ไนกี้รอเลยอ่ะ
Oh no.
โอ้ยจับซักหล่อเลยใบเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่นะ แบรนด์ตัวนี้ก็ได้อยู่ นะครับเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ไปไวๆหน่อยนะฮะเพราะว่า test ให้ดูนะของวันนี้ test ให้ดูนะว่าออกประมาณไหนนะ ส่วนอยากมาดูผมไลฟ์สดนะอยากมาดูผมเปิดประมูลหน้าเพจนี้ผมจะลงวันละ 30-40 ใบนะฮะแล้วแต่นะก็เปิดประมูล0 บาทใส่ราคาเอานะฮะส่วนไลฟ์สดก็เปิดกระสอบแบบนี้แหละแล้วก็ไลฟ์ร้องขายเปิดประมูลไปนะ
Oh yeah.
ลามไกลเลยมึง ยิบป่าเย้ย รถดังแต่ท่อไม่วิ่งเอ้ยท่อดังแต่รถไม่วิ่ง มันต้องอย่างนี้สิวะ นี่นะฮะสายทีมนะครับ ได้อยู่ได้อยู่นะ แคท นะโอ้แคทตัวนี้ arm อย่างเดียวอะ400-500แล้วนะครับ arm แคทตัวนี้นะครับดู ตะปีกหักนะครับต้องเลาะ arm เอานะฮะสวยอยู่ เลาะ arm นะครับใบนี้แยกไว้ก่อนเลาะ arm 400-500แล้ว arm อย่างเดียว นี่อะไรเนี่ย M&N นะ M&N ผลิตให้สายซิ่ง เป็นผู้สนับสนุนนะนัสคานะครับ N N M N M M N M ใช่ต้อง ได้อยู่ได้อยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ มันตุย นะครับยูล่า อุ้ยล่วงล่วงมึงล่วงแล้วนี่ฮะบินอะไรเนี่ย ต้นอะไรเนี่ยตัวนี้แบรนด์นี้สวยนะสาวเว้นสายสเก็ตตัวเนี้ยตัวนี้น่า300-400นะน่าจะเป็นสายสเก็ต อุ้ยอุ้ยจะหักจะหักชิคาโกบูจะหักจะหัก นะฮะ โอ้โห นี่สวยสวยสวยตัวนี้ ฮาร์เลย์เดวิสันครับนี่ครับใบนี้มี300บวกแน่ฮาร์เลย์เดวิสันครับ สวยอยู่นะลูกนี้นะ โอลิเวตฟอร์ด อันนี้ฟอร์ด1909 200-300นะฟอร์ด 200-300นะครับได้อยู่ได้อยู่เปื้อนฮาวายฮาวาย อันนี้อะไรเนี่ยสายตกปลานะสกินโอเวอร์ปินนะตัวนี้เป็นปลานะ ปลาลายคล้ายๆแบทโปนะ แต่ไม่ใช่แบทโปนะครับนี่ปลาตัวนี้สวย นะครับสวยงามสวยงาม นะฮะ หมดเรียบร้อยครับผมนี่คือการมารีวิวให้ดูนะฮะว่าของออกประมาณไหนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่เข้ามาติดตามดูนะฮะก็อยากจะฝากทุกคนว่านะถ้าอยากเข้ามาดูผมไลฟ์สดก็เข้าทางเพจนะฮะหรืออยากจะซื้อกระสอบไงก็ติดต่อทางเพจผมนะฮะพิมพ์ขึ้นเลยครับร้านอินดี้วินเทจ by บังลิกชื่อนี้เสียไม่ได้แค่ร้านอินดี้วินเทจนี่เด้งแล้วพี่คนแรกเลยฮะ เพราะมีชื่อเดียวครับผม
Oh no.
จริงๆพี่พิมพ์แค่ร้านอินดี้วินเทจก็ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับ Lik Hareemao ภาษาอังกฤษนะครับ LIK นะฮะเว้นวรรคนะฮะแล้วก็ตัว HA นะ REE นะครับ MAO นะฮะเข้าไปกดติดตามกันได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าอยากติดต่อผมโดยตรงนะฮะโทรที่เบอร์นะฮะโทร 091 045 2942 นะฮะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอกำลังใจด้วยนะฮะเพื่อจะทำคลิปต่อไปนะฮะก็คือช่อง YouTube นี้นะฮะคือที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อจะเกี่ยวกับหมวกนะฮะแล้วก็อาจจะมีคลิปแกล้งบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวว่ากันไปนะฮะจะมีคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวดูอีกทีแต่หลักๆก็คืออยากจะทำเกี่ยวกับหมวกนะเพราะว่าผมอยู่กับหมวกมา3ปีละนะฮะขายหมวกมา3ปีบวกละก็วันๆนึงทำแต่หมวกพี่ไม่ค่อยได้ไปไหนอะนอนอยู่กับหมวกทำกับหมวกนะ อะไรก็หมวกนะฮะทุกวันนี้นะฮะอยู่ได้เพราะหมวกนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะครั้งต่อไปนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาครับพี่อย่างที่บอกนะฮะมันก็จะออกประมาณนี้นะครับออกสวยอยู่นะครับ ออกสวยอยู่นะฮะยังไงก็ฝากทุกท่านนะฮะกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับออกได้ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยฮะวันวันหนึ่งผมก็อยู่กับหมวกนะครับ ขายหมวกทำหมวกนะฮะเต็มนะฮะหมวกพวกนี้นะฮะยังอยู่เยอะนะครับ หลายลูกนะฮะเนี่ยฮะ เหนื่อยนะครับบางวันขายหมวกนะครับ ก็อยู่กับหมวกนะฮะทำมันทุกวันนะฮะก็ที่สำคัญอย่าลืมนะ อย่างที่ผมบอกนะฮะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดติดตามนะฮะแล้วก็ร้านอินดี้วินเทจพิมพ์ขึ้นเลย ร้านอินดี้วินเทจแม่งเด้งแล้วพี่สุดยอดแล้วผมอะแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะฮะ LAK Lik Hareemao นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากจะติดต่อผมโดยตรงก็โทรนะฮะ 091 045 2942 นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป